สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับสำหรับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็มีคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรช่วงเวลานี้รัชชิ่งเกิดความกลมเกลียวในวังเพิ่มองค์ชายน้อยคนหนึ่งแล้วก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีแต่เมยเฟยเสียชีวิตด้วยสาเหตุใดไม่มีผู้ใดกล้าวิพากษ์วิจารณ์ส่วนหมอตำแยที่ทำคลอดในวังก็ถูกกลบฝังแล้วก็ตายไปเพราะเหมยเฟยตอนนี้ทัพชิ่งกรีธาขึ้นเหนือแล้วก็วางรากฐานรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นแต่ผ่านไปไม่กี่วันเรื่องราวของเหมยเฟยก็จางหายไปในมหานครกลับคืนสู่สภาพลมชิวเทียนโชยพัดส่วนการศึกทางเหนือก็ยังดำเนินต่อไปฤดูหนาวใกล้มาถึงสภาวะจู่โจมของรัฐชิงก็ยังไม่ลดลงแล้วก็บุกขึ้นเหนือไปตลอดทางจนใกล้ถึงแนวป้องกันเมืองหนันจิงซึ่งชาวเป่ยฉีวางไว้เพียงแต่สร้างซาฮูที่รับมอบอำนาจจากฮ่องเต้เป่ยฉีอย่างเต็มที่ยังคงตรึงกำลังอยู่ในแคว้นซ่งแล้วก็จับจ้องมองดูเส้นทางของทัพชิงแล้วก็สร้างความกิดเกรงกับทัพชิงไม่น้อยสุดท้ายซื่อเฟยยังคงขึ้นเหนือไปแม่ทัพเก่าประจำเมืองเอี้ยนจิงซึ่งเคยกำราบค่ายอุดรผู้นี้ถูกฮ่องเต้ส่งตัวไปช่วยแม่ทัพใหญ่หวังจื้อคุนเพื่อพิชิตแคว้นเป่ยฉีซื่อเฟยพอจากไปตำแหน่งแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครก็ว่างลงแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ต้องการของแม่ทัพคุมกำลังมากน้อยเท่าใดหลังจากนั้นฮ่องเต้มีราชโองการแล้วก็ดับความหวังของทั้งหมดไปเยวานพ้นจากหน้าที่เสนาธิการสังกัดมนตรีแห่งรัฐนอกจากรับตำแหน่งไทฟู่แล้วก็สอนวิชาบุกแก่องค์ชายสามแล้วเยวานยังควบตำแหน่งแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครหลังมีคำสั่งแต่งตั้งก็ไม่มีผู้ใดกล้าคัดค้านเนื่องเพราะรอบปีมานี้เยวานประกอบความดีความชอบที่เส้นทางสี่เหลี่ยมฝั่งตะวันตกของรัฐชิ่งและไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถสกัดยับยั้งเยี่ยหวานได้เมื่อหลายปีก่อนเยี่ยฉงผู้เป็นบิดาก็รับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครตั้งแต่เยาว์วัยตอนนี้เหตุการณ์ได้หมุนเวียนกลับมาใหม่ถึงรอบของบุตรชายที่เยี่ยฉงไม่ชมชอบเท่าใดแต่ในสายตาของคนนอกเห็นว่าเป็นลูกเสือตระกูลขุนศึกและก็เป็นเสาหลักค้ำยันวงตระกูลยามเที่ยงเยี่ยหวานได้ควบม้าออกจากประตูเมืองเจิ้งหยางแล้วก็หยีตากวาดผ่านร่างราษฎรที่เฉียดผ่านมาข้างกายซึ่งความจริงนี่เป็นปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณของเยี่ยหวานเยี่ยหวานไม่คาดหวังว่าจะได้พบฟ่านเสียนจากที่นี่ถึงแม้ฮ่องเต้รับสั่งเป็นคำขาดหากว่าเยี่ยหวานพบฟ่านเสียนต้องถอยกายไปสามก้าวแต่เยี่ยหวานกลับไม่ยินยอมพร้อมใจตอนนี้ภายใต้แสงอาทิตย์เยี่ยหวานต้องหยีตาลงกว่าเดิมแล้วก็นึกถึงคำสนทนากับฮ่องเต้ที่หน้าพระตำหนักไทจีจนจิตใจสับสนวุ่นวายกว่าเดิมว่าเหตุใดจึงเลือกกีทาทัพขึ้นเหนือในช่วงชิวเทียนหรือว่าไม่กลัวว่าจะเผชิญกับความเหน็บหนาวอันยาวนานนี่เป็นปัญหาของเจ้าชีวิตกับขุนนางเป่ยฉีที่ขบคิดไม่เข้าใจและเป็นส่วนที่เหล่าขุนนางรัฐชิ่งวิตกกังวลแต่ฮ่องเต้พอมีราชโองการเหล่าม้าศึกก็เหยียบย่ำเส้นทางขึ้นเหนือไปและไม่ว่าผู้ใดก็ไม่กล้าถามให้มากความเยี่ยวหวานอยู่บนหลังม้า ก้มศีรษะเล็กน้อยคล้ายคิดหลบเลี่ยงแสงอาทิตย์ที่มุมปากก็ปรากฏรอยยิ้มมันขมขื่นขึ้นจากนั้นพลางครุ่นคิดที่ส่งทหารหลายพันหลายหมื่นเข้าสู่สมรภูมิเพียงเพื่อบีบบังคับให้ฟ่านเสียนปรากฏตัวแต่เย่หวานไม่เข้าใจว่าฮ่องเต้เหตุใดให้ความสำคัญต่อฟ่านเสียนถึงเพียงนี้ยิ่งไม่เข้าใจว่าเพียงล่อฟ่านเสียนออกมาฆ่าทิ้งฮ่องเต้ต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยชีวิตของชายชาติทหารมากมายถึงเพียงนี้ที่แท้นั้นสมควรหรือไม่ขณะที่เย่หวานนึกสะท้อนใจฟ่านเสียนก็ได้ผ่านประตูเมืองกลับมาถึงมหานครแล้วเพียงแต่ประตูเมืองที่ผ่านเข้ามากลับไม่ใช่ประตูเมืองเจิ้งหยางใต้แสงอาทิตย์ที่เจิดจ้านอกประตูเมืองตะวันตกก็สว่างเจิดจ้าในฝูงชนคล้ายปรากฏเงาล่างที่ไม่สะกิดความสนใจของผู้คนขึ้นสองสายคนหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้าธรรมดาเนื้อฝ้ายอีกคนหนึ่งสวมหมวกงอบอยู่บนศีรษะพลิบตาที่ย่างเข้าสู่มหานครฟ่านเสียนซึ่งผ่านการปลอมแปลงโฉมเล็กน้อยต้องเหลียวมองดูอู่จูที่ข้างกายแวบหนึ่งหมวกงอบที่กว้างใหญ่ปกปิดแถบผ้าสีดำของอู่จูเอาไว้และสมควรไม่มีผู้ใดที่จะสังเกตสนใจเมื่อนานมาแล้วเย่ชิงเหมยได้นำอู่จูที่เยาว์วัยเดินทางถึงมหานครลัดชิงเช่นผู้เดินทางคนหนึ่งนางเดินผ่านประตูเมืองที่เย่ฉงเฝ้ารักษาแล้วก็ทุบตีเย่ฉงจากนั้นช่วยเหลือบุรุษผู้หนึ่งสร้างกิจการอันยิ่งใหญ่วันนี้ฟ่านเสียนนำอูจูที่เฉยเมยเย็นชากลับมานครอย่างเงียบเชียบโดยหลีกเลี่ยงประตูเมืองเจิ้งหยางที่เย่หวานเฝ้ารักษาอยู่ขณะที่ฟ่านเสียนกับอูจูกลับมายังมหานครการศึกทางเหนือยังคงดำเนินต่อไปการตายของเหมยเฟยก็ผ่านไปหลายวันแล้วตอนนี้ฟ่านเสียนแม้เป็นโจรกบฏของรัฐชิงถูกปลดออกจากตำแหน่งทั้งหมดแต่ยังมีช่องทางข้อมูลข่าวสารขณะที่พักโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งฟ่านเสียนหลับตาลงแล้วก็นึกถึงการตายของเหมยเฟยแยกแยะโอกาสความสำเร็จของตนเองจนจิตใจต้องหนักอึ้งเคร่งเครียดขึ้นมาวันเวลาหลังจากนั้นฟ่านเสียนได้ปลอมตัวเป็นเด็กรับใช้ใส่ชุดเขียวที่พบเห็นอยู่เสมอในมหานครแล้วก็แวะเวียนไปยังตัวตึกต่างๆเข้าร้านน้ำชาตามตอกซอกซอยโดยไปหาคนที่ตนเองรู้จักและฟ่านเสียนต้องการค้นหาหีบหนังสีดำใบนั้นวันที่ปลงพระชนฮ่องเต้ล้มเหลวบนลานกว้างหน้าเมืองพระราชวังฟ่านเสียนตกอยู่ในวงล้อมของทัพชิงพลานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทั้งทราบว่าฮ่องเต้แทบสวรรคตใต้การซุ่มสังหารครั้งนั้นหากสามารถค้นหาหีบหนังสีดำกลับมาเรื่องราวหลังจากนั้นอาจสะดวกง่ายดายขึ้นแต่ว่าหีบหนังสีดำตกอยู่ในมือผู้ใดคำถามนี้ความจริงสมควรถามอูจูแต่อูจูในตอนนี้คล้ายกระดาษที่ขาวซีดแผ่นหนึ่งแล้วก็จำอะไรไม่ได้หลายวันมานี้เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวเพื่อทำตามข้อตกลงกับฮ่องเต้ฟานเสียนไม่ได้กลับตึกตระกูลฟานฟานเสียนเคยไปยังละแวกหอปิดดาวเพื่อค้นหาร่องรอยดูทั้งเฝ้าครุ่นคิดนอกจากตนเองแล้วผู้ใดได้รับความไว้วางใจจากท่านอาอูจูแต่แนวความคิดของฟ่านเสียนนั้นเกิดความผิดพลาดและไม่ได้นึกถึงสตรีนางนั้นดังนั้นการค้นหาโดยไร้ทิศทางถึงกับคิดล่ำร้องตะโกนที่กลางถนนในมหานครถึงอย่างไรฟ่านเสียนในตอนนี้เป็นศัตรูโดยรวมของรัฐชิงยามอยู่ในมหานครที่ดูเหมือนสงบสันติแต่แท้จริงแล้วกลับเริ่มแผ่สร้างกลิ่นอายการฆ่าฟันและภารกิจอันดับแรกคือต้องปกปิดร่องรอยมีชีวิตสืบไป ฟ่านเสียนกระทั่งคนเก่าของสำนักตรวจสอบก็ยังไม่กล้าติดต่อดังนั้นการค้นหาเช่นนี้แสดงว่าศูนย์เปล่าและมหานครในตอนนี้ต่างกับมหานครเมื่อการก่อนสำนักตรวจสอบสภาพเช่นลูกเมียน้อยอยู่ในสภาพงอนแง่นหากไม่ใช่ฮ่องเต้ไม่ถึงกับชราจนเลอะเลือนเกรงว่าเหล่าขุนนางคงเสนอให้ยุบสำนักตรวจสอบทิ้งไปที่ผ่านมาฟ่านเสียนเข้าใจว่าตนเองครอบครองของวิเศษสามสิ่งไม่ว่าที่ใดล้วนไปได้ดังนั้นถึงแม้หลังจากตายแล้วฟื้นคืนตกอยู่ในห้วงความคับขันถึงเพียงไหนยังไม่เคยสูญเสียความเชื่อมั่นมาก่อนแม้แต่เผชิญกับกระบี่ของเย่หลิวหวินหรือราชนีของฮ่องเต้และฟ่านเสียนก็ยังเห็นว่าทั้งสองเป็นคนที่ดุดันที่สุดในโลกของวิเศษทั้งสามสิ่งของฟ่านเสียนได้แต่ลูกธนูอาบยาพิษมีดสั้นอาบยาพิษและท่านอาอูจูตอนนี้ท่านอาอูจูกลับกลายเป็นคนปัญญาอ่อนผู้หนึ่งหีบหนังสีดำก็หายสาบสูญไปแล้วฟ่านเสียนนั้นจะทำอะไรได้ตึกตระกูลฟ่านตึกหลิวก่อกงวังเจ้าจิ้งอ๋องตึกตระกูลเอียนวังเหอชิงอ๋องสำนักตรวจสอบบนถนนเทียนเหอตึกที่หนึ่งซึ่งอยู่ติดกับตึกต้าหลี่ซื่อตึกน้อยที่ตัวเมืองด้านใต้สถานที่เหล่านี้ล้วนวางหูตาของราชสำนักเอาไว้มีอยู่หลายครั้งฟ่านเสียนแทบเผชิญกับผู้บำเพ็ญเพียรและสถานการณ์ก็หวุดหวิดหวาดเสียวยิ่งเมื่อขบคิดไม่เข้าใจว่าหีบหนังสีดำนั้นซ่อนอยู่ที่ใดก็ไม่นึกถึงหากเปรียบเทียบกันสุขภาพที่แท้จริงตลอดจนสภาพของฮ่องเต้จึงมีความสำคัญที่สุดถึงแม้ฟ่านเสียนได้รับข้อมูลข่าวสารแต่ฟ่านเสียนก็ยังไม่เชื่อโดยสนิทใจเนื่องเพราะฮ่องเต้ในวังถนัดในการสะกดอดกั้นและล่อลวงสังหารไม่ว่าบนเขาต้าตงซานหรืออีกหลายครั้งล้วนเป็นเช่นนี้ฟ่านเสียนไม่คิดกระทำข้อผิดพลาดเนื่องเพราะฟ่านเสียนทราบว่าฮ่องเต้จะไม่เปิดโอกาสให้ฟ่านเสียนกระทำข้อผิดพลาดอีกและในตอนนี้ฟ่านเสียนได้อยู่ในโรงเตี๊ยมแล้วก็ใคร่ครวญเป็นเวลานานเห็นว่าหากต้องการทราบสภาพที่แท้จริงภายในวังสุดท้ายต้องเลือกตึกตระกูลเยี่ยตึกตระกูลเยี่ยจงรักภักดีเยี่ยฉงเป็นขุนนางเฉิงซื่อสำนักตรวจสอบเยี่ยหวานเป็นแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครฮ่องเต้ทรงไว้วางใจย่อมไม่ส่งหูตามาเฝ้าระวังเมื่อทอดตาดูทั่วแผ่นดินแทบไม่มีสถานที่สกัดยับยั้งการเล้นกายเข้าไปของฟ่านเสียนได้ดังนั้นเมื่อเย่หลิงเอ๋อนั้นมีหน้าตาเศร้าหมองพลันพบเห็นเด็กรับใช้ชุดเขียวผู้หนึ่งปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าสีหน้าของนางก็แปรเปลี่ยนไปเย่หลิงเอ๋อก็ไม่ได้ร้องเรียกผู้คนหากจากชักดาบที่อยู่ข้างเอวแล้วก็ฟันใส่อย่างดุดันแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ได้เอ่ยปากขึ้นว่าเป็นข้าเองส่วนเย่หลิงเอ๋อก็อุทานว่าเป็นท่านแล้วจากนั้นเย่หลิงเอ๋อก็มองดูใบหน้าของฟ่านเสียนอย่างเหลือเชื่อเมื่อผ่านไปเนิ่นนานก็ยังไม่อาจกล่าววาจาใดได้เย่หลิงเอ๋อไม่คาดคิดว่าฟ่านเสียนจะมีชีวิตรอดออกมาจากวิหารศักดิ์สิทธิ์ได้หลังการสนทนาฟ่านเสียนต้องก้มศีรษะอย่างเหนื่อยล้าดูท่าฮ่องเต้ไม่อาจประคับประคองอยู่สืบไปที่หนำซ้ำจากการตายของเหมยเฟยและการจัดการต่อองค์ชายน้อยช่วยให้ฟ่านเสียนคำนวณจิตใจของฮ่องเต้ออกและนั่นเป็นเขาความฉลาดชนิดหนึ่งดูท่าหลังจากได้รับความกระทบกระเทือนจากราชโอรสและขุนนางที่ใกล้ชิดที่สุดไม่ว่าทางกายเนื้อและโดยสภาพของจิตใจเป็นเหตุให้ฮ่องเต้เข้าสู่สภาวะตกต่ำที่สุดแต่ว่าเพราะเหตุใดฮ่องเต้ถึงเลือกเวลานี้เพื่อกรีธาทัพขึ้นเหนือเป็นเพราะพระองค์เห็นว่ามีเวลาไม่มากนักจึงต้องแข่งกับเวลาหรือเพื่อผลักฮ่องเต้ลงจากแท่นบูชาฟ่านเสียนไม่เสียดายกับการใช้ปืนและกระบี่ทำสงครามจิตวิทยาใช้วิธีการอันต่ำช้า ใช้ราษฎรทั้งแผ่นดินเป็นเครื่องข่มขู่ค่อยบังเกิดเป็นสภาพที่เบื้องหน้าฮ่องเต้ชราแล้วมีความรู้สึกแล้วและอ่อนแอแล้วและนี่ก็เป็นสภาพที่ฟ่านเสียนต้องการเห็นแต่เพราะเหตุใดในใจของฟ่านเสียนตอนนี้จึงปราศจากความความยินดีฟ่านเสียนไม่เพียงไม่ยินดียังเกิดความเลื่อนลอยและฟ่านเสียนก็นั่งอยู่บนเก้าอี้เบื้องหน้าของเย่หลิงเอ๋อยกสองเท้าขึ้นเหยียบพื้นเก้าอี้สองมือกอดเข่าแนบใบหน้ากับต้นขาแล้วก็ใช้ความคิดคำนึงเย่หลิงเอ๋อมองดูท่วงท่านี้ก็พลันฉุกใจคิดบังเกิดความเศร้าหดหู่อย่างบอกไม่ถูกเนื่องเพราะนางนึกถึงบุคคลบางคนอาจเป็นเพราะนึกถึงบุคคลบางคนนางจึงไม่ได้ถามฟ่านเสียนว่าอีกคนหนึ่งนั้นอยู่ที่ใดแต่ในตอนนี้เย่หวานได้เดินทางเข้าสู่สวนหลังด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดและไม่ทราบว่าเป็นเพราะการศึกทางเหนือที่ดำเนินถึงขั้นคับขันหรือว่าทั่วทั้งมหานครเฝ้าระวังการกลับมาของคนผู้นั้นในวังยังไม่มีคำสั่งให้เย่หวานกลับค่ายที่ตั้งกองกำลังรักษาการมหานครเย่ชงผู้เป็นบิดาสมควรอยู่ที่มนตรีแห่งรัฐแล้วก็แยกแยะรายงานการสู้รบพร้อมกำหนดยุทธวิธีการรบเนื่องเพราะเย่ชงไม่อยู่ในบ้านฝีเท้าของเย่หวานจึงเบาสบายกว่าเดิมเย่หวานไม่ลงรอยกับบิดาไม่เช่นนั้นคงไม่จับเจ้าอยู่พื้นที่หนานเจานานปีแต่เย่หลิงเอ๋อกับเย่หวานกลับมีความสัมพันธ์อันดีอาจบางทีสองพี่น้องที่ไม่ได้พบกันมานานปีกลับใกล้ชิดสนิทสนมเป็นพิเศษเย่หวานคิดไปหาน้องสาวที่สวนหลังจึงไม่นำทหารคนสนิทร่วมทางมาแต่ว่าพอเข้าสู่สวนหลังก็พบเห็นเงาร่างของเด็กรับใช้ชุดเขียวผู้หนึ่งเด็กรับใช้ชุดเขียวนั้นน้อมคำนับต่อเย่หวานแล้วจากนั้นก็เตรียมตัวจากไปแต่เย่หวานกลับหยีตาลงเนื่องพอพริบตาที่เข้ามาสวนหลังก็สังเกตพบว่าตำแหน่งของสองเท้าของเด็กรับใช้ที่ใส่ชุดเขียวผู้นี้นั้นนั้นมีปัญหาประการหนึ่งนี่เป็นส่วนละเอียดอ่อนยิ่งเด็กรับใช้ชุดเขียวดูเหมือนวางเท้าตามสบายแต่ว่าเย่หวานทราบว่าคนผู้นี้เพียงสะกิดหลังเท้าล่างก็ลอยขึ้นแน่นอนและก็มีแต่ยอดฝีมือเท่านั้นจึงมีความสามารถเช่นนี้เป็นตนเองหวาดระแวงไปหรือเย่หวานค่อยๆผนึกประกายตามองดูเงาร่างเด็กรับใช้ที่เตรียมเฉียดผ่านไปแล้วจากนั้นก็พลันกล่าวถามว่าท่านใหญ่ต้องกลับมาเด็กรับใช้ชุดเขียวงงวูบจากนั้นหยุดเท้าลงและหมุนตัวกลับมาด้วยความเย็นเยือกผิดธรรมดาแล้วก็กล่าวด้วยความกระตือรือร้นสนใจว่าเย่หวานหรือครั้งนี้ถูกท่านดูออกถึงแม้เป็นความชะล่าใจของข้าแต่ท่านนับว่าไม่ธรรมดาจริงๆขณะที่ฟ่านเสียนพบกับเย่หวานในตึกตระกูลเย่โดยไม่คาดฝันอูจูซึ่งเข้าสู่มหานครพร้อมกับฟ่านเสียนได้สวมหมวกงอบใบใหญ่แล้วก็เดินเล่นอยู่ในมหานครสำหรับอูจูในปัจจุบันฟ่านเสียนไม่ทราบใช้ถ้อยคำใดบรรยายความรู้สึกที่ล้มเหลวของตนเองในตอนนี้อูจูหยุดอายุเพียงสิบห้าปีไม่เพียงสูญเสียความทรงจำกระทั่งความรู้ในการอยู่รอดในโลกก็ลืมเลือนไปฟ่านเสียนลังอยู่ในมหานครหลายวันอูจูก็ยืนอยู่ริมหน้าต่างโรงเตี๊ยมหลายวันถึงแม้แถบผ้าสีดำได้ปิดบังดวงตาของอูจูเอาไว้แต่ฟ่านเสียนมีความรู้สึกว่าดวงตาของอูจูนั้นทอแววสงสัยอยากรู้อย่างแรงกล้าอูจูยังคงเงียบงันไม่พูดจาคล้ายเครื่องยนต์ขาวซีดที่เดินไปเครื่องหนึ่งเพียงแต่โดยสามัญสำนึกเพียงติดตามฝีเท้าของฟ่านเสียนดีที่ในชีวิตฟ่านเสียนถนัดในการคบหาคนปัญญาอ่อนตาเป่า ถูกฟ่านเสียนหลอกจนเชื่อฟังอู่จูก็ไม่มีข้อยกเว้นตลอดหลายทางที่ผ่านมาจึงไม่เกิดปัญหาอันใดเพียงแต่คาบสังขารคล้ายสูญเสียจิตวิญญาณร่างนี้แล้วก็สร้างความเจ็บปวดใจแก่ฟ่านเสียนดังนั้นฟ่านเสียนจึงไม่ขัดขวางการออกจากโรงเตี๊ยมของอูจูและฟ่านเสียนก็ไม่สามารถขัดขวางได้ขอเพียงอูจูจำทางกลับโรงเตี๊ยมได้ก็พอเนื่องเพราะในสายตาของฟ่านเสียนเห็นว่าโลกนี้ไม่มีผู้ใดทำร้ายอูจูได้แต่ฟ่านเสียนคล้ายลืมเลือนไปว่าอูจูในตอนนี้คล้ายเด็กที่ไม่รู้ความและสงสัยอยากรู้ผู้หนึ่งและปัญหาสำคัญยิ่งกว่าคือในสมองของอูจูไม่ได้มีความคิดทำร้ายคนดังนั้นอูจูจึงเดินเล่นในมหานครเหมือนอิสระเสรีแต่แท้จริงแล้วเป็นเรื่องอันตรายอูจูไม่ลงมือไม่ยุ่งเกี่ยวเพียงมองดูตัวเมืองที่ทั้งแปลกหน้าทั้งคุ้นเคยผ่านทางแถบผ้าสีดำอูจูได้เดินไปตามตอกซอกซอยมองดูน้ำเต้าน้ำตาลที่บริเวณข้างทางรับฟังผู้คนในร้านน้ำชาวิจารณ์การศึกทางเหนือจากนั้นอูจูเดินผ่านตรอกยาวเดินผ่านถนนเทียนเหอมาถึงชายขอบของลานกว้างหน้าเมืองพระราชวังอูจูได้เอียงคอมองดูประตูวังผ่านแถบผ้าสีดำและไม่ทราบเพราะเหตุใดในหัวใจที่เย็นเยียบกลับบังเกิดความรังเกียจชิงชังชนิดหนึ่งแล้วจากนั้นก็มีก้อนอิฐหลายก้อนซัดขว้างเข้ามาและก้อนอิฐเหล่านี้ก็มาจากเด็กซุกซนในมหานครแล้วเด็กเหล่านั้นก็พลางร่ำร้องว่าขว้างตัวโง่งมขว้างตัวโง่งมแต่อูจูก็ยืนแน่นิ่งแล้วก็ปล่อยให้เด็กเหล่านั้นขว้างก้อนหินใส่อูจูมองดูประตูวังแล้วก็พลันพึมพำว่านี่คล้ายเรียกว่าประตูอูเหมินที่ใช้ประหารชีวิตคนนับตั้งแต่ออกจากประตูวิหารศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นคำพูดประโยคที่สองของอูจูแต่ไม่มีคนรับฟังอูจูเพียงจำได้ว่าที่นี่เคยเรียกว่าประตูอูเหมินเคยมีผู้คนจำนวนมากตกตายอยู่ที่นี่นั่นเป็นเรื่องราวเมื่อนานมาแล้วแล้วเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปแต่ก่อนจะจากกันไปครับเราก็ขอฝากช่องเล่าหนังแหลกครับถ้ายังไงครับก็อย่าลืมไปกดติดตามมันครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ